ทำให้หัวปลีนั้นมีประโยชน์ในการช่วยขับน้ำนมของหญิงหลังคลอดบุตร ประโยชน์ของหัวปลี หัวปลีนั้นนะคะมีฤทธิ์เย็นค่ะและมีสรรพคุณทางยามากมาย หัวปลีนั้นนำมาปรุงเป็นอาหาร จะทานดิบหรือสุกก็ได้ หัวปลีนะคะอุดมไปด้วยแร่ธาตุที่จำเป็น อย่างเช่นธาตุเหล็ก แคลเซียม โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส แมกนีเซียม เป็นต้นค่ะ ซึ่งแร่ธาตุนั้นนะคะก็มีความสำคัญต่อระบบการทำงานของร่างกายเราค่ะ สรรพคุณของหัวปลีนะคะ 1. ขับน้ำนม ด้วยสรรพคุณของหัวปลีที่ช่วยบำรุงเลือดทำให้หัวปลีนั้นมีประโยชน์ในการช่วยขับน้ำนมของหญิงหลังคลอดบุตร โดยให้รับประทานเมนูหัวปลีหลังคลอดใหม่ๆนะคะ ก็จะช่วยให้ขับน้ำนมได้ดีมากๆค่ะ 2. บำรุงเลือด หัวปลีมีธาตุเหล็กสูง ช่วยบำรุงเลือด ป้องกันโลหิตจาง โดยเฉพาะในหญิงตั้งครรภ์หรือคุณแม่คลอดบุตรค่ะ 3. ลดอาการอักเสบในร่างกาย ในหัวปลีเขาจะมีสารต้านอนุมูลอิสระ โดยได้มีงานวิจัยนะคะที่พบว่าสารสกัดจากหัวปลีมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่ค่อนข้างมาก และเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันเซลล์ถูกทำลาย ป้องกันการอักเสบในร่างกายได้ค่ะ 4. ประจำเดือนมามากกว่าปกติ ถึงแม้ว่าหัวปลีนั้นนะคะจะมีสรรพคุณบำรุงเลือด แต่สำหรับสาวๆนะคะที่ประจำเดือนมามาก หรือมามากกว่าปกตินั้นนะคะ ต้องใช้ผ้าอนามัยเกิน 5 ชิ้นต่อวัน หัวปลีจะช่วยลดปริมาณเลือดประจำเดือนให้ได้ โดยหัวปลีนั้นนะคะเขาจะมีสรรพคุณที่กระตุ้นร่างกายให้สร้างฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนะคะซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศชายที่ช่วยให้ปริมาณเลือดประจำเดือนที่มามากมาเกินความจำเป็นลดน้อยลงไปได้ค่ะ 5. ช่วยต้านโรคซึมเศร้า หัวปลีนะคะเขาจะมีแมกนีเซียมเป็นธาตุอาหารสำคัญที่มีผลรักษาอาการซึมเศร้าค่ะ 6. รักษาโรคกระเพาะ ยางจากหัวปลีนะคะมีฤทธิ์สมานแผลในกระเพาะอาหาร โดยวิธีใช้นะคะก็ให้นำหัวปลีมาเผา แล้วคั้นเอาแต่น้ำมาดื่มให้ได้ประมาณครึ่งแก้ว ใช้เป็นยาเคลือบกระเพาะก่อนรับประทานอาหารประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ แต่ในการกินหัวปลีนั้นนะคะก็ยังมีข้อควรระวังค่ะ หัวปลีเป็นสมุนไพรนะคะที่มีแป้ง ซึ่งร่างกายจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลในทีหลัง ดังนั้นนะคะ คนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวาน ก็พยายามอย่ากินหัวปลีเยอะจนเกินไปค่ะ เพราะอาจจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นได้นั่นเองค่ะ ฉะนั้นนะคะก่อนจะนำสมุนไพรอะไรก็ตามนั้นมารับประทาน ก็ควรที่จะศึกษาค้นคว้า หรือหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับสมุนไพรเพื่อประโยชน์แก่ตนเอง และเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการรักษาได้อีกด้วยค่ะ